การต่อสู้ต่อความเสียหายจากการโกงภาษีมูลค่าเพิ่ม การตรวจสอบที่เป็นการตามรอยเพื่อจับกุมผู้ร่วมขบวนการ การต่อสู้ต่อความเสียหายจากการโกงภาษีมูลค่าเพิ่มที่มีค่าเกินกว่า สองพัน ล้านบาท เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดตำรวจและสรรพากรได้ร่วมกันเปิดปฏิบัติการ Anti-Tax Fraud Operation Phase สอง เพื่อตะลุยความจริงและจับกุมผู้ร่วมขบวนการโกงภาษีมูลค่าเพิ่มที่สร้างความเสียหายต่อรัฐอย่างรุนแรง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พลตำรวจโทณัฐศักดิ์ ชวนาสาย ผบชก.และพลตตตเต่า ทัดภูมิ จารุปรัชญ์ ผบก.ปส ได้ร่วมกับสรรพากร และผู้อำนวยการกองตรวจสอบภาษีกลางกล่าวถึงผลการปฏิบัติการ จบเกมกลโกงภาษี ที่เป็นการตะลุยความจริง และตามรอยของเครือข่ายโกงภาษีมูลค่าเพิ่ม ในการปฏิบัติการนี้ทีมงานจับกุมได้ เก้า รายรวมทั้งหมด รวมถึงนางสาวพิมพิลาส ผู้ถูกจับกุมตามหมายจับศาลอาญาข้อหา ร่วมกันออกใบกำกับภาษีโดยไม่มีสิทธิ์จะออกและเจตนาหลีกเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยใช้กลวิธีฉ้อโกง ทีมงานได้ตรวจยึดของกลางและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการยื่นภาษีจำนวนมากมาย พลตำรวจตรีทัดภูมิกล่าวว่าการตะลุยความจริง เริ่มจากการจับกุม นายสำราญและผู้ร่วมขบวนการโกงภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งใช้กลุ่มเครือญาติและพนักงานจัดตั้งร้านค้าและบริษัทเพื่อทำการซื้อขายสินค้าระหว่างกันเป็นทอดๆ โดยไม่มีการซื้อขายจริงๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าและส่งผลให้ภาษีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น เมื่อมีบริษัทที่เป็นส่วนในเครือข่ายทำการซื้อสินค้าทอดสุดท้ายที่ราคาสูงเกินจริงแล้วส่งออกสินค้าไปยังประเทศพม่าเพื่อสร้างภาพของการส่งออกสินค้าโดยใช้สิทธิยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มจากการส่งออกสินค้า แวต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จึงนำข้อมูลธุรกรรมมายื่นขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งสร้างความเสียหายต่อรัฐเป็นเงินกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่จบลงเพียงนี้ เพราะเจ้าหน้าที่ยังคงสืบสวนขยายผลต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นนายสำราญหรือผู้ต้องหากลุ่มแรกที่จับกุมไปแล้ว ก็ยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกมากมาย ที่น่าสนใจคือนางสาวพิมพิลาสบุตรสาวของนายสำราญ พันตำรวจโทวันพเดชกล่าวว่านางสาวพิมพิลาสได้ร่วมกับร้านค้าและบริษัทของเครือข่ายอีกเจ็ดแห่งเพื่อโกงภาษีมูลค่าเพิ่มจากรัฐ โดยใช้แผนประทุษกรรมที่คล้ายๆกับผู้เป็นพ่อของเธอทั้งๆที่มีการนำบริษัทส่งออกที่มีการประกอบกิจการจริงมาอยู่ในเครือข่ายเพื่อทำให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อตรวจสอบทั้งสองบริษัทพบว่ามีการจดจัดตั้งขึ้นเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่กลับมียอดการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจากกรมสรรพากรเป็นจำนวนเงินกว่า หกสิบ ล้านบาท ในห้วงเวลาเพียง หก เดือนเมื่อประเมินภาษีของเครือข่ายทั้งหมดพบว่าสร้างความเสียหายต่อรัฐเป็นเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท พันตำรวจโทวันพเดชกล่าวอีกว่าเมื่อพบหลักฐานการกระทำผิดแน่ชัดจึงเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อขออำนาจจากศาลออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเก้ารายก่อนนำมาสู่การตรวจค้นจับกุมตัวทั้งหมดได้ดังกล่าวผู้ต้องหาส่วนใหญ่ให้การรับสารภาพแต่ก็มีบางส่วนที่ยังปฏิเสธทีมงานจึงนำตัวทั้งหมดไปสอบสวนเพิ่มเติม แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่จบลงเพียงนี้การตะลุยความจริง และตามรอยของเครือข่ายโกงภาษีมูลค่าเพิ่มนี้ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และต้องติดตามการโกงภาษีมูลค่าเพิ่มที่มีความซับซ้อน และสร้างความเสียหายต่อรัฐอย่างรุนแรงควรได้รับการสนับสนุน และติดตามจากทุกฝ่าย เพื่อให้ได้รับความยุติธรรมและป้องกันการเกิดขบวนการโกงภาษีในอนาคต คุณคิดอย่างไรกับการตะลุยความจริง และการตามรอยของเครือข่ายโกงภาษีนี้ ความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจและป้องกันการเกิดขบวนการโกงภาษีในอนาคต